สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่อง Muse Channel นะคะ วันนี้จะ พามา ดู หนังสือไทยตอนป .หนึ่ง กันค่ะ นี่นะคะป .หนึ่ง ทับ B นะคะ โอเคหนึ่งนะคะโอเคนี่นะคะ โอเคค่ะ น่ารัก นี่นะคะหน้าแรกขี้เกียจทำนะคะก็เลยลบหมด นี่นะคะเห็นไหม มีรอยอยู่เลยค่ะโอเคค่ะแบนต่อไปเลยนะคะ แบนต่อไปก็คือ เขียนแค่นี้เองนะคะ เขียนแค่วันแล้วก็ปีค่ะ อันต่อไปทีนี้นะคะที่จริงยังทำไม่เสร็จนะคะเพราะอันนี้เพิ่งทำเมื่อกี้ โอ้นี่นะคะสระอา โอเคนะคะ นี่นะคะของพี่ โอเคค่ะทุกคน หน้านี้นะคะ มีดมีดมีด มีมีอะไรมีมีเลือดด้วยค่ะทุกคน อังสดี โอเคนะคะ นี่นะคะ Yes, sweet. แล้วก็นี่นะคะหน้าต่อไป เขียนแค่นี้ค่ะโอเคค่ะหน้าต่อไปเลยนะคะอันต่อไป ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ อันต่อไปนะคะอันนี้น่าเบื่อโอ้ my god หมดคว้าง ขอโทษนะคะทุกคน แต่ว่าสมุดหนูคว่ำค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะอันนี้น่าจะดูแล้วใช่ไหมทุกคน โอเคค่ะดูไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะหน้าต่อไป โอเคค่ะโอเค นั่นนะคะ ให้วาดรูปนะคะ ขอบคุณ คุณครู ผู้คนที่สอนตอนป .หนึ่ง นะคะ นะคะตกแล้วโอ้ my god โอเคนะ คนต่อไป อืมอันนี้คือหน้าเดียวกันนะคะแต่ว่าทีนี้พอโอเคค่ะต่อไป โฟกัสสีโทรศัพท์โอเคนี่นะคะ นี่นะคะทุกคน ของวันนี้นะคะ โอเค นะคะแล้วก็หน้าต่อไป โอเคนะคะไม่รู้ว่าจะสกิปหน้าทำไมนะคะแต่ก็ ต้องสุดนะคะโอเคนะคะหน้านี้ ก็เหมือนจะเป็นแยกรูปคำทบทวนสอบนะคะทบทวน สอบเทอมแล้วก็หน้านี้นะคะ นะคะ อันนี้คือ ครูประจำวาดเป็นครูประจำชั้นตัวเองนะคะ หนังสีชมพู ตึกสีฟ้าแล้วก็ หลังเหมือนชีสเลยค่ะ นี่นะคะอันต่อไป โอเคนะคะ อือฮึ นี่นะคะ อันนี้เหมือนจะยังทำไม่เสร็จนะคะ น่าจะยังทำไม่เสร็จค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะสกินหน้าทำไมนะคะ นี่นะคะหน้านี้โอ้ย โอ้ยน้อง อืมนะคะโอเค ต่อไปนะคะ นะคะ โอเคนะคะ วันนี้ น่าจะเป็นของเทอมสองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็วาดเองนะคะสวยค่ะอันนี้ก็วาด อันนี้ก็วาดอันนี้ก็วาดอันนี้ไม่ค่อยสวย แล้วก็นี่นะคะเทียนกับขวด อันต่อไปนะคะนี่นะคะ โอเคนะคะไม่ต้องสนใจ อันนี้ก็นี่นะคะ ลืมเขียนชื่อนะ นะคะนี่นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่เข้าใจนะคะว่าจะสตีฟทำไม โอ้โหตอนปหนึ่งนี่คือใจดีมากเลยค่ะ ใจดีสุดแบบใจดีมาก เลยนะคะ ใจดีแล้วก็ตลกด้วยค่ะ ตอนนี้ย้ายขึ้นปหนึ่งตอนนี้ย้ายไปปสองแล้วแต่เสียใจไม่ได้อยู่ห้องเดียวกับเขา ทุกคนกระดาษขาดนะคะทุกคนไม่ต้องไปสนนะ โอเคนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ ยังทำไม่เสร็จ นะคะ นะคะ แล้วอันนี้เราต้องไปควิกแล้วนะคะเดี๋ยวเหม็นเต็ม โอเคนะคะ อืมค่ะก็จะจบหมด ก็จะหมดแล้วนะคะ แล้วก็นี่นะคะ นะคะ นี่นะคะ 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 แล้วก็ นะคะ ก็ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะแล้วนี่นะคะ แล้วก็นี่นะคะ นี่นะคะ โอเคนี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็นี่นะคะ แล้วก็อันนี้คืออันสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนี่คือได้อันนี้เลยค่ะอ่านว่า way to go โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครอยากเจอคลิปเยอะ หรือ อยากเจอคลิปอีกก็ เสิร์ชช่องหาได้เลยนะคะทุกคน บ๊ายบาย อุ้ย